สวัสดีครับ วันนี้ร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม พามาดูบ้านน๊อคดาวน์นะครับผม นี่ ครับผม หลังนี้เป็น ออเดอร์สั่งทำนะครับหลังนี้ครับผมใกล้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วครับผม นี่ตอนนี้ช่างกำลังไล่ติด ลายฉลุอยู่นะครับผมนี่ลายฉลุ นะครับผม ลายฉลุนี้เราแกะเองนะครับ แกะเองเลยนะครับผมไม่ได้ซื้อตามท้องตลาดนะครับผม นี่ได้ไม้ยาวนะครับฉลุยาวเลย ครับผมนี่ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ พาดูรอบๆนี่ อันนี้ข้างหน้าจะมีม้านั่งนะครับผมมีม้านั่งยาวเลย หลังนี้จะขนาด หน้ากว้าง3 เมตรนะครับ หน้ากว้าง3 เมตร ยาวไปข้างหลังก็5 เมตรนะครับผมนี่ ครับผมยกสูงพื้นยกพื้นสูงบันได3ขั้นนะครับตัวนี้ นี่ ครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับนี่เป็นฝ้าหลุม นะครับผมนี่ช่างกำลังเก็บสีอยู่นะครับ มีประตูกันหมาอะไรเรียบร้อยนะครับผมระบบไฟเราก็จะติดให้เรียบร้อยหมดนะครับผม นี่กระจกช่างกระจกเพิ่งมาติดเมื่อกี้เลยครับผมเนี่ยช่างกระจกเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย ครับผมนี่ หลังนี้เสาใหญ่มากครับหลังนี้ ได้เสาหน้า7เลยนะครับผม เสาหน้า7ตัวนี้แล้วไม้ฝาลูกค้าสั่งมาเป็น ได้ช่วงไม้แบบได้ไม้ใหญ่ๆพอดีครับผมไม้ฝานี่ก็หน้าใหญ่เลยได้ฝาหน้า8แล้วครับนี่ฝาหน้า8นี่ คันบันไดใหญ่ๆแล้วครับคันบันได ครับผมพื้นก็หน้าใหญ่ครับหลังนี้ พื้นก็ต้องมีหน้า9หน้า10ได้อะครับนี่ ครับผมตัวนี้ช่างกำลังทาสีอยู่ นะครับผม เอาไปดูข้างบนนะครับ นี่เป็นม้านั่งยาวเลยตัวนี้ครับผมม้านั่งตัวนี้ก็ยาว3 เมตรเลยครับเท่าตัวบ้านเลย นะครับผม นี่ ข้างในช่างก็เพิ่งขัดพื้นโป๊พื้นเมื่อกี้ครับ นี่ ครับผม นี่ฝ้าข้างในก็ติดดอกไม้ข้างบนนะครับผมนี่ แล้วก็มีประตูเผื่อต่อห้องน้ำครับผมด้านหลัง นะครับผมนี่อันนี้คือเพิ่งลงรองพื้นไว้นะครับข้างใน นะครับผมนี่ ฝ้าเพดาน ครับผม นี่ อันนี้เตรียมจะ เอาขึ้นรถวันนี้ครับผม นี่ คือเอาขึ้นรถวันนี้ นะครับผม นี่ กระจกขนาดสูง 1.50 เมตรนะครับผม ต่อบานก็50 คูณ 1.50 เมตรนะครับผมตัวนี้ นะครับผม นี่ ชมรอบๆนะครับ หลังนี้จะเอาไปลงที่อำเภอ พนมดงรักนะครับ อำเภอพนมดงรักจังหวัด สุรินทร์นะครับ นี่ ครับผมหลังนี้ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม หลังนี้ลูกค้าคือแบบ ก่อนหน้านี้เขาได้สั่งซื้อสินค้าไปหลายอย่างอยู่ครับผม นี่แล้วรอบนี้จัดบ้านน๊อคดาวน์เลยไปไว้ที่โคกหนองนานะครับ หลังนี้ ครับผม ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับผม เตรียมจัดส่งคือเอาขึ้นรถเย็นนี้นะครับ เนี่ยครับผมเป็นทรงไทย ตรงหน้าจั่วตรงไหนยอดแหลมนั้นจะมีกาแลนะครับผมกาแลอีกนะครับผมเราไปติดที่หน้างานพอติดตอนนี้กลัวติดสายไฟนะครับ ครับผม หน้าต่างยาวๆแล้วนะครับผม1.50 เมตรกว้าง50นะครับผม กระจกก็เพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้เองกระจก ที่เราใช้จะใช้เป็นเขียวใสนะครับผม สวยนะครับผม หนา5 มิลนะครับ กระจก พาดูคานด้านล่างนะครับ เนี่ยครับผม คานด้านล่างทีๆแล้วนะครับนี่ ถี่ยิบเลยนะครับ เนี่ยครับผม รับรองมั่นใจครับแข็งแรงแน่นอน ครับผม ประตูก็จะเป็นลายปีกนกนะครับผมตัวนี้มานั่งยาวๆในช่างกำลัง ทำสีพื้นอยู่ครับ พ่นพื้นอยู่ ครับผม ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์ยินดีให้บริการนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวตอนไปติดตั้งเสร็จส่งลูกค้าเสร็จเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกรอบครับผม โอเค ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ